มีดนะครับ เล่มนี้นะครับ เราจะเอามาทำมีดแบบ ต่อไปไม่ให้มันขึ้นสนิมนะ เหล็กนี้ เรามีวิธีทำนะครับ เพราะว่าเราทดลองมาเล่มหนึ่งแล้ว ครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเล่มตัวอย่างที่เราทำเมื่อวานมาทดลองดูนะครับ อันนี้คือ เราไม่มีเครื่องที่จะขัดให้มันเกลี้ยงนะครับ แต่วันนี้เรามีแล้วนะครับ เรามาทำ พอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ไปจุ่มน้ำนะครับ เรามาทดลองดู มันก็เหมือนกับมันมีอะไรเคลือบอยู่นะครับ เหมือนกับ อะไรเคลือบอยู่บนผิวมีดนี้นะครับนะ วันที่เราทำทดลองดู เรายังเผาไม่เก่งนะครับ ถ้าเราขัดเกลี้ยงๆเผาให้เก่งให้มันเป็นสีแบบ ฟ้าๆนะครับ มันจะได้สวยนะครับ แต่อันนี้ทดลองดูนะครับ เราจุ่มน้ำไปไว้หนึ่งคืน ก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมานะครับ สนิมก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ตรงด้ามเราไม่ได้ทำนะครับ ตรงด้ามจะขึ้นอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราทำแค่ตรงนี้นะครับ ตรงด้ามเราไม่ได้ทำ พอเราจุ่มน้ำขึ้นไปมันก็จะ ขึ้นมาประมาณนี้ แต่เราเน้นเอาตรงที่ใบมีด ที่จะไปทำอาหารนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่ครับ ก็ ถ้าเล่มนี้จะทำให้สวยนะครับ เพราะว่าจะขัดออกให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้หินเจียขัดลองดูนะครับ หลังจากที่ขัดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวนี้ขัดนะครับ ใช้ตัวนี้ขัดเดี๋ยวเรารอเผานะครับ วิธีเผาเราจะเอาผ้าชุบน้ำมา ไว้ตรงนี้นะครับ พันผ้าชุบน้ำไว้นะครับ เพราะว่าเราจะเผาจากช่วงนี้ไปนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากเผาด้วย แก๊สกระป๋องแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราเอาผ้ากันไว้นะครับ เราสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าชุบน้ำมัน น้ำมันที่ทอดปลานะครับ เอามาทานะครับนี่ นะครับ ทา ตอนนี้ตูดร้อนมาถึงไม้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะนะครับ เพราะว่ามันคลายความร้อนจากตรงนี้มันดันมาที่ตรงที่เราจับตรงนี้จะเริ่มร้อนนะครับ แล้วก็จะเอาผ้า ครับถูนะครับ เอาผ้าชุบน้ำมันมาถู เราก็จะได้มีดดำนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ วิธีชุบนะครับ เห็นไหม เหล็กตรงนี้ยังขาวๆ อยู่นะครับ เพราะว่าผม ตรงนี้มันโดน กลัวมันโดนไม้มากนะครับ กลัวมันก็เลยทำเข้ามาประมาณแค่นี้นะครับ ครับ ก็คือผมจะเผาตรงที่คมมันนะครับ ถ้าเราเผาได้แดงแดงแล้วเราก็ไปจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำขึ้นไปอย่างละประมาณคมนะครับ ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ จุ่มจุ่มโค้งๆ ไปตามนี้นะครับ แล้วก็เราเอาปลายไปจุ่ม จุ่มน้ำ จึ๊ก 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 โค้งไปตามรูปนะครับ ตามให้มันได้ประมาณสัดส่วนที่เราต้องการรอยโค้ง แล้วก็มาเผาอีก พอผมเอามาเผาอีก ผมก็ทาน้ำมันนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ หัวแก๊สนี่นะครับ นี่หัวแก๊สนี่ ผมก็จะใช้ยิงจากปลายนะครับมา ปุ๊บ พอมันเริ่มเป็นสีฟ้า ผมก็จะถอย ถอย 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 ถอยมา มันก็จะวิ่งตามปลายแก๊สมานะครับ ก็มา พอมันมาถึงตรงนี้นะครับ ที่เราเอาผ้าพันไว้นะครับ เอาผ้าพันตรงนี้ไว้ ผ้าชุบน้ำนะครับ เพราะว่าเราจะป้องกันไม่ให้ไม้มันโดนไหม้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีแก๊สกระป๋องก็ใช้เตาถ่านก็ได้นะครับ เอาเตาถ่านมาเผาให้แดงทั้งเล่มเลย แล้วเราก็ไปจุ่มน้ำตรงคมมัน ประมาณสักขึ้นมาสักเซนหนึ่งนะครับ ตรงช่วงคมมันนะครับ แล้วก็จุ่มแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เอาขึ้นมา ผมก็จะทาน้ำมันเลยนะครับ ไม่ ผมเอามาเผาอีกนิดหนึ่งแล้วก็ทาน้ำมันเลย ตอนที่เราไปจุ่มเอาคมมัน ความร้อนมันจะลดลง แล้วเราเอามาเผาอีกนิดหนึ่ง แล้วก็เอามาจุ่มน้ำมันนะครับ เอาน้ำมันมาทานะครับ น้ำมันที่ผมชุบผ้า ทา ทา ถู ถูไปนะครับ แล้วไม่ต้องไปจุ่มน้ำนะครับ
คลายความร้อนใกล้จะหมดแล้ว ยังอุ่นๆ อยู่นะครับ เพราะว่าทาน้ำมันลงไป แต่ก็ยังร้อนแรงนะ คือจะไม่ไปจุ่มน้ำนะครับ จะปล่อยให้เขาความร้อนค่อยๆ เย็นลงไปเองนะครับ หลังจากนะครับที่ผมทำเมื่อวานตัวนี้ แต่ผมเครื่องขัดไม่มีเมื่อวาน ถ้ามีเครื่องขัดจะทำ เดี๋ยวจะทำใหม่นะครับ ประมาณนี้ก็เนี่ยครับ เวลาเราไปลับนะ เราลับเอาแต่ปลายนิดเดียวก็พอนะครับ ปลายนิดเดียวพอ เราไม่ต้องลับขึ้นมานะครับ ถ้าเราลับขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องมาเผาไปชุบน้ำมันอีกนะครับ นะครับ สูตรที่ง่ายๆ นะครับ
ทำได้เฉพาะที่เป็นมีดที่เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่พวกที่สแตนเลสอลูมิเนียม